กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาติดตามความฝันของแม่บัว ซึ่งแอดมินก็ได้ยินว่าแม่บัวฝันดี ฝันดีแรงค่ะ แต่ว่าจะฝันเกี่ยวกับหยังล่ะเป็นตัวเลขตัวใด ไปกันจะไปติดตาม ฟังความฝันจากปากแม่บัวกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สู่ฟังเนี่ยเอางวดนี้
แล้วก็เพิ่ม
งวดนี้บ่
ฝันว่าจังไดก็
ฝันว่าได้ไปวัด
ค่ะ
ไปไปวัดนั่นนั่นอันผู้เพิ่นบวชอยู่วัดนั่นเพิ่นผัดสี
โอ้
ค่ะ
สีออกมาเพิ่นเพิ่นใส่สูท
เป็นเป็นลูกเป็นลูกเขยเก่าครับท่านผู้ชมลูกเขยผู้เก่าเนาะ
ค่ะ
เคย
พอ
ค่ะ
ผู้เก่าล่ะเพิ่นเพิ่นสีออกมา
สตาร์ดาชาแนล
ค่ะ
มันออกมา
อ
เพิ่นสีออกืมา
ม
เพิ่นก็ใส่สูทสี สีชมพู
ค่ะ
เป็นผ้าไหม
อืม
เพิ่นอยู่วัดนี่ก็คนหลายหลาย
เอาออกรถตัวนั้นเอาออกรถ
แม่
คนหลายหลายอยู่วัดนั่นบัดนี้การ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้แม่บัวนั่นเอาข้าวแกก
เอาเขาไปแจก
เอาข้าวไปแกกชาวบ้านนั่นนะ
อื
ค่ะ ค่ะแม่
ม
ข้าวหลายๆเอาไปแกกเด็กน้อยก็หลายผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้หยังก็มีเต็มวัดหนึ่ง
แตกตึมๆหนึ่ง
แม่นแตกตึมๆอยู่ในวัดนั่น
โอ้ มันหมายความว่าจะได้ล่ะคุณแม่
บัดนี้บัดนี้ก็แกกไปแม่นบ่ล่ะเพิ่นเลยว่า
ค่ะ
แกกหลายๆโลดบ่อึดข้าวนั่น
อืม
มันสิเอามาหลายโลดอยู่เพิ่นเขาเจ้าสิเอามาให้หลายโลดอยู่เอาไปแจกเพิ่นเบิดโลดว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
แจกข้าวนั่น
บ่อดอยู่อดกินตัวนี่
บ่อึดอยู่กินเด้เนาะบัดนี้ก็ฝันเห็น พระเจ้าอยู่หัวเรานี่ล่ะ
เสด็จใด
ร 10
รัชกาล รัชกาลที่สิบอะค่ะ
แม่น
โอ้
รัชกาลที่10นั่งเสลียง
กำลังเสลียง
เออเสลียงหามหามเสลียง
เสลียงเสลียง
นางเสลียง
เสลียงหามนั่นล่ะ
นางเสลียง
แม่น
อ๋อ
มีผู้หามสี่คนแม่นบ่ล่ะ คือจั่งอั่น
ค่ะ จะคือในหนังค่ะล่ะ
โอ้คือ
คือ
คือจังละครพื้นบ้าน
แม่นคือจั่งนครพื้นบ้านนี่เพิ่น
จะคือ
ที่เพิ่น
ก็นั่งอยู่
จะคือละครพระมหากษัตริย์ที่เพิ่นนั่นนั่งอันนั่นน่ะล่ะเนาะ
แม่น นั่งน่ะเพิ่นก็นั่งขาสั้นเดะเพิ่นก็ถือไม้กันเฒ่าอะนะ
โอ้เด็กที่ไม่กันเท่าน้ำ
แม่นถือไม้กันเฒ่านำเดะ
ค่ะ
ใส่สูทขาว
เพิ่นใส่ชุดขาวบ่
แม่นคือใส่ อั่นคือ อือ
พระฤาษีเปล่าครับ
พวกทหารเรือเพิ่นใส่
อ๋อครับ
โอ
นั่นนะ
อ๋
้เป็นชุดเป็นชุด
สูทนั่นน่ะ
อ
ข้าราชการ
สูทราชการนั่นล่ะ
อืม
ค่ะแม่
มันเป็นสีขาวสูทสีขาว
มันแปลว่าจั่งใดล่ะบัดนี้คุณแม่
อันเลขน่ะมันได้อยู่แล้วบัดเพิ่นก็แห่กันออกไปทางนอกวัด
ค่ะ
แห่ออกไปเพิ่นก็เอาเงินให้แม่บัวพี่แหนบทอพี่
ไผเอาเงินให้เสด็จ
เสด็จนั่นล่ะ
รัชกาลที่สิบ
แม่นให้เอาไป
เอาเงินให้แม่บัว
ให้ ให้เอาไปแจก เอาเงินให้แม่บัว
เขาก็แจกไปแล้วว่าหัน
แจกไปแล้วข้าวนั่น
บัดนี้อัน
เขาแจกนั่นแม่นแม่นลูกเขยผู้เก่าที่เพิ่นบวช
ผู้เขยผู้เก่าที่เพิ่นเอาให้แจก
แล้วเพิ่นสึก ว่าแจกไปโลดแม่เขาบ่อึดบ่อยาก
อ๋อ
เออ
คนละคนอืม
ดอกเดี๋ยวสิแจกเขาเจ้าโลด
แม่น แต่ว่า
แต่ว่าเงินนี่ให้แจกนี่คือพระเจ้าอยู่หัวรอสิบ
แต่ว่า เงินห่อส่ำนี้เห็นบ่ล่ะปึกส่ำนี้
เป็นปึก ปึกใหญ่ๆเลย
แม่นปึกใหญ่ใหญ่มีแต่แบงก์ซาวนะมันปึกใหญ่
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเขียนเลขให้เป็นโตแดงเดะ
เขียน เขียนใส่เงินน่ะบ่ห่อเงินน่ะบ่
แม่นเขียนใส่ห่อเงินนั่น มัดเงินนั่นล่ะ
เออ
เขียนใส่กระโตมัดเงินบ่แม่
แม่น โตมัดเงินเลยนั่นล่ะ
ตัวแดงจึงคืงเลย
โตแดงจึ่งครึ่งเลย
อืมสามตัวคักบัดนี้
เจ็ดศูนย์สาม
แน่
เจ็ดศูนย์สาม
พี่น้องเจ็ดศูนย์สามได้ยินอยู่บ่ค่ะแม่บัวเว้า
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
ให้คุ้มเดียวเจ็ดศูนย์สาม
โอ้ให้ชุดเดียวเลย
ให้ชุดเดียว ชุดเดียวตัวเนาะมันแหนบใหญ่แม่นบ่ล่ะ
ปึกปึกใหญ่เลย
ปึกบักใหญ่เลยนั่น
บ่แม่นเป็นล้านพุ่นบ่ปึกนะ
จักแหล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ให้
เอาไปแจก
เขียนให้แล้วให้เอาไปแจก
โอ
แจก้ชาวบ้านนั่นนะ
โอ้ยสาธุพี่น้องสาธุเอาเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมค่ะสามโตว
ฝันคืนเดียวกันอยู่บ่ครับ
คืนเดียวกันนี่ล่ะ
อ๋อ ที่แรกก็ได้แจกเขาก่อน
แม่นได้แจกข้าวก่อน
อื
ไปวัดไปวาเรา
ม
ครับ
ก็ไปวัดไปวาจั่งซี้ล่ะ
ก็ได้
ค่ะแม่
เพราะว่า
มาแจกเงินอีก
อืม
ว่าช่วงนี้มานี่ที่เพิ่นได้ซื้อที่นี่เพิ่นก็ไปวัดไปว่าอยู่เรื่อยนะเพราะว่าหลาน
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้บวชคือสตาร์ดาชาแนลก็บวชอยู่อยู่วัดนี่เพิ่นก็เที่ยวไปเพ่นไปจังหันหนึ่งหันก็ไปมอบกุฏิได้สร้างกุฏิน้ำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ซอยเพิ่น
แมนก็ได้ไปมอบกุฏิ
เฮ็ด ช่วยเพิ่นเรื่อยเรื่อย
อันนี้ แม่นอานิสงส์ผลบุญที่คุณแม่ทำมาเพิ่นสิอันประทานโชคลาภให้อีแม่เลยพี่น้องแต่เฮาก็สิได้ไอ้
อืม ห้วย สองงวดอะเด้เจตังเนาะ
โชคลาภนำคุณแม่ แม่นบ่
แมน
จะพอจังได้ซื้อ
ห้าแปดกับศูนย์เก้าเนาะ
อยากได้ซื้อรีสอร์ทอยู่นี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศดีนะแม่บัวเนาะ
แม่นแต่ว่าเลขเลขธูปนั่นสิบ่ทันได้จุดเด้อ
โคกน้องหน้า
เพราะว่าวันพระใหญ่จุดทุกวันพระใหญ่
อ๋อ จังให้แฟนคลับรอติดตามอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น ปู่ศรีบางอย่างก็เข้าเนาะพ่อเทือง
แมน
เลขถูกนำบ่ค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
เลขถูก
แม่น ของปู่ ของปู่ศรีเดะนี่
อืมปู่ศรีอยู่ไสแม่
ปู่ นี่เดะนาค
อยู่บ้านบ่
เป็นองค์ปู่
อยู่
องค์ปู่
พญานาคองค์
บ้านบ่
พญานาคน่ะแม่น
ปู่ศรีสุโธ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
แมน
อยู่
แม่เลยบ่
อยู่บ้านผม
บ้านนั่นล่ะ
โอ้ถ้าซั่นเดี๋ยวคันถ้าเกิดของตัวเลขของปู่ศรีแอดมินจังสิโทรมาหาคุยกับแม่บัวเอาว่าได้ตัวใดเนาะ
โอเคเลย
ปู่ปู่ศรีแม่น
เนาะค่ะเนาะ
ปู่ปู่ย่านี่
ค่ะ
ย่า ย่าว่าหั้นเข้า เพราะว่าจุดงวดแรก
เพิ่น เพิ่นให้ติดต่อมาหลายงวดแล้วแม่นบ่
ปูสีนี่ได้อยู่เรื่อย ปูสีสุโธนี่ได้อยู่เรื่อยว่าตาม
ปู่ศรีนี่ได้ทุกเรื่อย
บ่
ตรงได้ตั้งแต่ช่วงที่เป็นโควิด
อา
โอ
ได้สามตัวเลยเพิ่นให้
้ บ่
ช่วงช่วงว่างหั้นก็บ่ได้เอาลงแม่นบ่ล่ะแม่
แมน
ค่ะ
ตัง
ค่ะ
มัน
หกหนึ่งเก้านั่น
บ่
มันได้อยู่เรื่อย
ได้
แม่น
อยู่แต่แต่บ่ได้บ่ค่อย
สามตัวเลยติ
มันออกห้าหนึ่งเก้าบ่หรือจั่งใดหมู่หั้น
เก้าหนึ่งเก้า
เออ เก้าหนึ่งเก้า มัน
บ่บ่บ่ได้
มันได้หกหนึ่งเก้าแม่น
เจ้าได้หกหนึ่งเก้าติ ปิ้นขึ้นก็เป็นเก้าคือเก่าเนาะ
แม่น ก็บ่ได้เอาลงนั่นนะ
ค่ะ อื
แอดมินไอบ่ได้เอาลง
ม
เพราะว่าส่วนมากคันเลขทูปแต่ก่อน
เพราะว่ามันมันนั่นอยู่แล้ว
แต่แม่ได้ซื้อบ่วะนี่
นี่จะ
แม่ได้ซื้อบ่
ก็นั่นเด้เนาะซื้อลอตเตอรี่
โอ้ได้หนึ่งเก้าบ่
59โอ้58
โอ้ได้หาแปดลอตเตอรี่เลขท้าย
เออ
58ลอตเตอรี่ก็เลขท้ายอีก
อืม
เนาะ
แม่น
เลขท้ายอีกสองใบ
เลขไทยสามตัว
โอ้ถือเลขเท่าใดถามเดี๋ยวนี้ โอ้ยเจะพ่ออยากมีเงินซื้อที่ซื้อฐานเฮ็ดรีสอร์ทพี่น้องบรรยากาศดีหมองนี่โอ้ยสุดยอดสุดยอด
มันได้โชคได้ลาภก็มาเติมใส่กันล่ะกับ
ได้โชคได้ลาภนะมาตืมใส่กันนั่น
โอ
เงินอยู่ในกระ
ล่ะ
้
เป๋าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นโชคลาภร้อยมาคือว่าน่ะเพิ่นอยากให้ได้
ค่ะ
งวดนี้สิจัดหนักอยู่ เลขตัวนี้
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อ
703 703นี่ที่เพิ่
แม่บัว
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
นเขียนให้โตแดงจึ่งๆเลยเด้
เจ็ดศูนย์สามพี่น้อง
เนาะแม่บัวเนาะเฮาก็ลองเอาไปไปลองเอาลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อนก่อนจะเป็นได้รูป
แม่น แม่น อ้อง แม่นเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ
เลขธูปเลขธูปนี่กระถาเบิ่งครับท่านผู้ชมว่ามันจะตรงกันบ่กับเลขความฝันเนาะ
ค่ะ
เพื่อว่าหลายๆ คนหลายๆท่านบางคนก็มักเลขความฝัน บางคนก็มักเลขธูป
ค่ะ
จังซี่นะ
แม่นแต่ว่าจังใดแอดมินสิขออนุญาตแม่บัวสิติดตามทั้งสองอย่างทั้งความฝันทั้งไงเลขถูกสิโทรมาเอาบ่ได้มาก็สิโทรมาเอาพี่น้องมันอยู่ไกลกันเนาะก็เลยจังหวัดเนาะค่ะเนาะ
มันอยู่ไกลกันเนาะครับท่านผู้
โทรมาได้บ่เป็น
ค่ะ
ชมเนาะ
หยัง
โทรมาก็ได้คือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแบ่งปันเบิด
ก็เป็นเป็น มักอยู่แต่มื้อวันพระใหญ่
อืมรอวันพระซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่น วันพระใหญ่ทุกวันพระ
แม่บัวจังสิจุดนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าเพิ่นจะให้เฮ็ดขันบักเบนพร้อมเด้
ขันบักเบนเฮ็ดขันบักเบนให้เทิงคนละสูตรเลยนะ
ขันบักเบนให้ปูสีเทิงหญ้าอยู่เทิงนั่น
เฮ็ดถูกต้องเลย
แม่นสอง
แม่น
เฮ็ดคันขอให้น้ำเพิ่นเลยเนาะ
สูตร แม่น
หญ้าก็อันเดียวกันน่ะที่ได้มานำเจตังเพิ่นว่า
ย่า
อืม
อยู่น้ำผมนี่เป็นหญ้าอยู่น้ำเจตังนี่เป็นปู
บ่ บ่
อีนำแยกกันเดะ
แม่น
ฝันที่แรกนี่
เออบ่
ที่เพิ่นมาบอกศูนย์ 059เนาะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหญ้าอยู่นี่
อืม
เพิ่นเป็นย่า
บ่
เพราะว่าอยู่น้ำเจตังเป็นปู แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าอยู่ไสเป็นปูดอกแต่ว่าอยู่นี่เป็นหญ้าก็แสดงว่าอยู่น้ำ
ที่
ตอนใดอัน
เจตังเป็นปูก็ไหนั่นเด้
ไห้นั่นเด้
โอ้
ไห้นั่นเด้
ไหเฮาได้มาคนละหน่วยนั่นเด้
โอ้จำได้แล้ว
เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่ามีมีมีปูมีหญ้ารักสมรักษา
โอ้
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำกัน เพิ่นจะรักษาอยู่คนละหม่อง
บ่
งวดแรกนี่ที่เพิ่นบ
หายนางพญาน่ะบ่เดี๋ยวนี้
แม่นงวดแรกนั่นย่าบอกที่
แม่น
ที่อยู่ ไปติดโควิดว่าหั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นบอก159นั่น
บ่
บอกสามตัวตรง
บอกสาม
จะจุดธูปนะ
เป๊ะเลย
ตัวเต็มปุ๊ดแม่นเลย
เอ้าหนูเคยจุดหนูก็ถือคือกันตอนนั้นน่ะ
แม่น
หลังจากหันมาหนูก็บ่ได้อันนั้นแหม
159
จะได้จะได้เรื่อยอยู่ดอกครับท่านผู้ชมอยู่ในทูปบ่ว่าจะเป็นปู่ศรีสุโธหรือว่าแม่ย่าอยู่ไหนางพญาเพิ่นก็จะให้อยู่เรื่อยอยู่
บ่ได้ขอเพิ่น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวบ่เที่ยวนี่บ่ค่อยได้ได้ถ่ายลงเพราะตามตรงนี้สิล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
เนาะ หนูก็บ่ได้ทายคือกัน
แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่แอดมินไอเพิ่นจะเอาลง
บ่
สูตรเพิ่น
แม่น
สูตรเพิ่นให้สองตัวนั่น โอ๊ย นอจังแรง
แม่น
07 มันออก 70 นั่นน่ะ
07 จุดธูปจุดธูปเอาธูปเสียงไทายตามจริงจะมีสามตัวแม่นบ่
แต่ทั้งสองตัวนะครับเนาะ
ได้สองตัว
ตัวตัวเทิงแตกออกเหลือจะศูนย์กับเจ็ด
ครับ
โอ
ออกศูนย์เจ็ดเป๊ะเลยง้อน
ป๊าดพี่น้องแสดงว่าโชคลาภกับแม่บัวนี่เฮายังสิได้ตามตัวเลขนำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเพิ่น
เข้ามาเรื่อยอยู่ เข้าดู๋อยู่
คือสิเป็นเอ่อเพิ่นสิซื้อฮอดแม่บัวได้เพิ่นอยากให้แม่
อา
แม่บัวนี่ เอ่อแบ่งปันแฟนคลับคือกันล่ะพี่น้องแอดเจตังมามื้อนี้ขออนุญาตเอาตัวเลขของแม่บัวเอามาให้แฟนคลับแฟนช่องนำขออนุญาตให้แฟนคลับแฟนช่องได้มีโชคนำกันเนาะแม่บัวเนาะ
จ้า
เดบัวย้ำตัวเลขนะครับความฝันกับเลขทูบนะครับ
จ้ะ อาย้ำตัวเลขเลยค่ะ คุณแม่คะ
เลขธูปที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่บ่
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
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 อ๋อครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
แต่ว่างวดพระจุดแมันบ่ครับ
งวดนี้จุดมื้อวันพระใหญ่
ยังเพิ่นถึงวันพระใหญ่
อ๋อ ครับครับตรงจุดนั้นพระ
วันพระใหญ่สิเฮ็ดให้เพิ่นขันบักเบนให้เพิ่นสูตรหนึ่ง
แมน
จะ
ก็
ค่ะ
มีหมากมีพลูมีน้ำแดง
ค่ะ
ปู่ศรีนี่สิมีผลไม้
ผลไม้
เก้าอย่าง
อืม อืม
แล้วก็
ขันมักเบน
ขันบักเบน
คำหมากคำพู
คำหมากคำพลูน้ำแดงคือกัน
ค่ะ
เนาะครับท่าน
อืม
สิเฮ็ดให้เพิ่น
ผู้ชมเนาะไก่ท่านผู้ชมเอาเป็นตัวเลขความฝันของแม่บัวก่อน
ค่ะ
เอา
เอาความฝันค่ะ
ก็ถือว่าฝันดีได้อครับท่านผู้ชมมาเห็นล่อสีบเนาะพระเจ้าอยู่หัวเนาะเพิ่นเสด็จมาให้เอาเงินไปแจกชาวบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าก่อนในก่อนเงินนั่นจะเป็นตัวแดงจึ้งครึ่งที่เพิ่นเขียนกำกับไว้ครับผมก็คืออีหยังก็แม่บัว
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก่อนที่จะ
มักเงินเจ็ดศูนย์สามนะคะท่านผู้ชม
ได้เลขทูบเสียงทายเนาะครับผมเนาะ
เจ็ดศูนย์สาม
สำหรับเลขถูกก็รอก่อนเนาะครับเนาะให้แม่บัวจุดก่อน
แมน มันมันต้องให้ฮอดมือวันพระใหญ่ก่อน
ครับครับ
มันจะจุดแต่วันพระใหญ่อย่างเดียว
ฮอดมือวันพระใหม่ วันพระใหญ่สะก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังใดจัง
เอาเลขความฝันไปเสี่ยงมาก่อนเนาะครับเนาะ
รอติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องมาฮอดอุบลผู้ใดมื้อนี้
เดิน